ก็สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผู้ชมก็ หลังจากที่ ผม วิทย์กุ้งไปแล้วนะครับผู้ชมหรือฟาร์มกุ้งไปแล้วนะครับผู้ชมมาเห็นด้านหลังผมนี่เนาะเครื่องมือยังอยู่ยังไม่ได้เก็บนะครับคือคนงานเขาเก็บคร่าวๆไปแล้วนะครับผู้ชมนะครับ ก็ท่อสูบน้ำผมก็ยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับผู้ชมนะครับ ก็นี่แหละครับผู้ชมคือผมปล่อยกุ้งไว้300,000นะครับผู้ชมผมจะ ได้แสนละ200โลนะครับผู้ชมนะครับผมก็ได้กุ้งมาประมาณ600 650โลนะครับผู้ชมผมก็ปล่อยไว้เองนะครับผู้ชมคือเยอะครับนะครับผู้ชมนะครับคือผมจะปล่อยผมเองนี่คือเยอะมากนะครับผู้ชมคือ200ประมาณ250โลได้นะครับ กับบ่อ2ไร่เศษๆนะครับผู้ชมนะครับ กุ้งกับประมาณ300ตัวโลนะครับผู้ชมนะครับเพราะว่า อนาคตข้างหน้านี่คือกะคาดเดาเอานะครับผู้ชมคาดเดาเอาว่าปีใหม่นี่หรือว่าอีก ใกล้ๆปีใหม่หรือปีใหม่ไปแล้วเนี่ยครับผู้ชม กุ้งกำกามหรือกุ้งเนื้อเนี่ยจะขาดแน่นอนนะครับผู้ชมอันนี้ไม่ใช่กุ้งขาวนะครับผู้ชมอันนี้คือกุ้งพูดถึงเรื่องกุ้งกำกามนะครับผู้ชมนะครับ ก็ นี่ครับมันเป็นวิธีคิดนะครับผู้ชมคือผมบอกกล้าพูดได้เลยนะครับว่านี่คือวิธีคิดนะครับ คือหลายๆท่านเลี้ยงผ่านแล้งมาผ่านแล้งที่แล้วมานะครับ รอบบ้านผมทั้งหมดเนี่ยนะครับผู้ชมคือทุกคนเอาตัวไม่รอดหมดนะครับผู้ชมทุก คนขาดทุนหมด เพราะอะไรผู้ชมนะครับคือนี่เป็นยุทธศาสตร์ของวิธีคิดเลยนะครับผู้ชมนะครับคือ ผู้ชมอาจจะไม่เคยเลี้ยงกุ้งหรืออาจจะ เปิดกล้องมาเจอผมนะครับก็คือ ชาวบ้านเขาเลี้ยงไปอยู่ไปกินไปใช้ไปนะครับคือเขาไม่คิด ล่วงหน้าหรือไม่คิดเผื่อนะครับแล้วก็จินตนาการไม่เป็นนะครับผู้ชมนะครับ ผม พยายามบอกกับ Facebook หรือ YouTube หลายครั้งนะครับผู้ชมว่าการเลี้ยงกุ้งนี่คุณมีเงินไม่พอนะครับผู้ชมนะครับ คุณต้องคิดเป็นด้วยนะครับผู้ชมนะครับอันนี้สำคัญนะครับผู้ชมนะครับเพราะว่า เนี่ยให้เห็นหลายๆท่านนะครับคือ บางคนเนี่ยขาดทุน3ไฟต์4ไฟต์ติดต่อกันแล้ว ก็ยังเลี้ยงแบบเดิมๆนะครับผู้ชมผมกล้าพูดเลยว่าก็ยังเลี้ยงแบบเดิมๆนะครับ คือสำหรับผมนี่การเลี้ยงกุ้งผมนี่ ตอนนี้เข้าใจครับว่ากุ้งราคาถูกนะครับผู้ชมกราฟของผมนี่คือตรงครับนะครับ จะตรงจะไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาจะมีลงแล้วลงเยอะนะครับแล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะครับผู้ชม จากที่ผมเคยเลี้ยงมานะครับหลายๆปีนะครับท่านผู้ชม หลายๆท่านเขาเลี้ยงกันนี่เขา ไม่พัฒนานะครับผู้ชมคือ เลี้ยงกุ้งทุกวันนี้ผู้ชมนะครับต้องตื่นตัวตลอดเวลานะครับผู้ชมต้องรู้ตลอดเวลานะครับ เวลาเลี้ยงไปนี่ทำไมผมถึงเลี้ยงไปสุ่มไปนะครับผู้ชมนี่คือคำตอบนะครับผู้ชมทำไมผมถึงเลี้ยงไปสุ่มไปนะครับ พอกุ้งผมไม่โตแล้วนี่ผมสุ่มมาดูแล้วนี่ผมถ่ายน้ำดูแล้วนี่นะครับผู้ชมพอไม่โตปุ๊บผมยอมเลยนะครับ ผมจะเป็นคนที่ยอมง่ายที่สุดนะครับเพราะว่า ผมเคยสิ้นเนื้อประดาตัวจากการเลี้ยงกุ้งมาแล้วนะครับผู้ชมนะครับ ผมเคยหมดเนื้อหมดตัวกับการเลี้ยงกุ้งมาแล้วตรงนี้นะครับถ้าไม่ใช่มรดกของแม่ยายนี่ผมเจ๊งพับเสือไปนานแล้วนะครับผู้ชมนะครับ ผมเคยเจ๊งเมื่อก่อนนะครับผู้ชมเลี้ยงกุ้งนี่นะครับแล้วก็ ผมก็สามารถเลี้ยงกุ้งกลับมามีเงินได้นะครับผู้ชมกลับมามีเงินหรือมีเงินฝากกลับคืนมาเหมือนเดิมได้นะครับ คือเนี่ยแหละครับคือผมบอกว่าทุกคนเนี่ย คือเลี้ยงกุ้งเนี่ยต้องตื่นตัวตลอดเวลานะครับผู้ชมต้องทันโลกนะครับผู้ชมเพราะว่าทุกวันนี้โรค เยอะมากแล้วก็โรคแรงมากแล้วก็กุ้งถูกมาก นะครับ นี่แหละครับเป็นที่มาของ หลายๆท่านที่เลี้ยงแล้วเอาตัวไม่รอดนะครับแล้วรอบบ้านผมนี่ชุดนี้ที่ผ่านมาในขาดทุนกันหมดเลยนะครับผู้ชมนะครับ ทั้งกำลังขึ้นอยู่หรือกำลังจะขึ้นนะครับ ก็เอาตัวไม่รอดทั้งหมดนะครับผู้ชมนะครับ นี่คือ มันเป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งนะครับผู้ชมคือหลายๆท่านคืออาจจะไม่ได้มาสัมผัสตรงนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะทำอย่างอื่นหรือ หลายๆท่านอาจจะ ไม่รู้เรื่องกุ้งหรือว่าซื้อกุ้งกินแต่ก็ไม่รู้เรื่องกุ้งพวกนี้นะครับผู้ชมนะครับนี่คือคนเลี้ยงนะครับผู้ชมคนเลี้ยงนี่เอาตัวไม่รอดนะครับผู้ชมต่างที่แพนะครับแพเขา ถ้าเขาขาดทุนเขาเลิกซื้อไปแล้วครับผู้ชมแต่แพเขาไม่มีทางขาดทุนหรอกครับนะครับผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ผู้ชมดู ขั้นตอนที่ผมขึ้นกุ้งทั้งหมดให้ผู้ชมดูนะครับคืออาจจะไม่ละเอียดนักนะครับอาจจะกระท่อนกระแท่นนะครับเพราะว่า ผมคนเดียวนะครับผู้ชมคือทำด้วยปรับน้ำไปด้วยดูเครื่องมือด้วยนะครับผู้ชมคือมันลำเลียงภาพมาให้ผู้ชมดูไม่ละเอียดนักนะครับผู้ชมครับ ครับผู้ชมวันนี้ก็จะค่อยๆตักไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมนะครับก็อย่างเช่นเคยนะครับผู้ชมนะครับ อย่างที่ผู้ชมเห็นนะครับก็จะมุดอวนแล้วก็ตักมาเรื่อยๆนะครับผู้ชมนะครับ ก็กุ้งผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผู้ชมจะกองกันอยู่ตรงนี้ประมาณสัก เกือบ200 โลนะครับผู้ชมนะครับ มันอยู่ทางด้านลึกนะครับพอว่าลดน้ำแล้วกุ้งผมจะอยู่ทางด้านลึกนะครับ ก็จะคนงานก็จะทยอยตักมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ ทีละ10 โล10 โลอย่างนี้นะครับผู้ชมก็ขึ้นไปอนุบาลไว้ก่อนนะครับผู้ชมนะครับ ก็จะขึ้นไปอนุบาลไว้ก่อน ก็จะเป็น ผมพ่อผมวิ่งอย่างนี้นะครับผู้ชมก็จับเร่งเครื่องแล้วก็เบาๆลงเครื่องลงมานะครับผู้ชมเพื่อให้กุ้งมันลงทันนะครับ ก็ทยอยตักไปนะครับผู้ชมนะครับ อันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผู้ชมนะครับน่าจะ20 โลกว่า ก็กุ้งจะกองอยู่ตรงนี้นะครับผู้ชมนะครับเยอะนะครับผู้ชมนะครับ จะค่อยๆยกอวนแล้วก็ตักไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมนะครับ ข้างบนก็ ออกไปแล้วนะครับผู้ชมมีออกมีอะไรเตรียมพร้อมมาแล้วนะครับผู้ชมนะครับ กุ้งก็จะทยอยมาอย่างนี้นะครับ
เนี่ย ของซ้อมมึงไปกดตรงพยางเลยนะ พยาง
ก็ตรงนั้นมันจะไปติดกกผมนะครับผู้ชมนะครับคือน้ำจะไม่ไหลมานะครับผู้ชมมันจะไปติดกกผมอยู่นะครับตรงนั้นเป็นตอนผมอนุบาลกุ้งไว้นะครับผู้ชมนะครับ ตรงนั้นเป็นผมอนุบาลกุ้งไว้นะครับ เราจะก็ค่อยๆตักไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมนะครับเพื่อไม่ให้มันทับกันนะครับผู้ชมนะครับข้างบนน้ำมันสะอาดกว่าใสกว่านะครับผู้ชมเอาไปออกไว้นะครับ อันนี้มันปนเลนนะครับผู้ชมนะครับก็ ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับผู้ชมก็ส่วนใหญ่บ่อกุ้งก็ทำอย่างนี้แหละครับผู้ชมก็มีเลนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ ก็ไปออกน้ำใสๆข้างบนนะครับผู้ชมนะครับเอาไปออกไว้น้ำใสๆข้างบนนะครับ จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็เริ่มน้อยลงน้อยลงไปนะครับผู้ชมนะครับ
ได้น้ำพอแล้วครับ
ฮะ
น้ำพอแล้วครับ
โอเคนะครับผู้ชม ก็ตักไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมนะครับ จับบีดูดิ อ่ะโอเค เผื่อน้ำครึ่งกิโลนะครับผู้ชมนะครับผมจะเผื่อน้ำไว้ครึ่งกิโล
อ้าวเซฟ ไอ้นี่ดีไหม นี่ดีไหม
ฮะ
นี่ดีไหม
พี่บีดูดิว่าเหลือเยอะไหมลองดูในถังเนี่ยผม บีกะดิทุกถังเลยบีกะดิ ให้คนงานกะก่อนนะครับไปชมว่าเหลือเยอะไหมนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เฉลี่ยก่อนนะครับผู้ชมนะครับ คือจะปล่อยเยอะกลัวไม่โตนะครับผู้ชมนะครับ เพราะคนบ่อผมก็เยอะแล้วนะครับผู้ชมคนบ่อนี่เนาะ เหลือเยอะไหม ประมาณ100 เดียว ตักให้นะพริกสวิงหนึ่งตักอีกสวิงหนึ่ง เดี๋ยวอีกสวิงหนึ่ง ให้นะพริกไปสวิงหนึ่ง
ไปให้เยอะค่ะ5 โลพอ 5 โล
มันจะไม่มีที่ปล่อย
ทำไมจะไม่มีบ่อแล้วมีเออ
ไปแล้วนะ นี่นะ
พอ7 โลพอ
5 โลมา
เดี๋ยวมันไปต่อ
ก็แถมไปนะครับผู้ชมแถมไป5 กิโลนะครับผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมดูนี่เป็นออกนะครับผู้ชม การเอาสวิงไปด้วยเอาสวิงไปยัง
ไหนมา
ก็อันนี้สภาพก้นบ่อนะครับผู้ชมนะครับ สภาพก้นบ่อที่คนงานจับกันอยู่นะครับผู้ชมนะครับ กำลังจับก้นบ่ออยู่นะครับผู้ชมพื้นบ่อผมเป็นอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ ก็ต้นไม้ผมก็จะโคนลอยอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ ก็มีนกกระยางมา จับกุ้งกินนะครับผู้ชมนะครับ พื้นนู่น อันนี้ก็เป็น หลุมจับนะครับผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะยาวไปนู่นนะครับผู้ชมนะครับก็ประมาณ2 ไร่ได้นะครับผู้ชมนะครับ คนงานก็กำลังเดินเก็บ พื้นบ่ออยู่นะครับผู้ชมมันจะนอนตามรอยเท้ารอยคนงานนะครับผู้ชมนะครับ ก็ช่างให้ลูกค้าไป100 โลนะครับผู้ชมนะครับที่เหลือผมเอาไป ชดเชยเขาสัก20 โลนะครับผู้ชมในถังนะครับ ก็นี่เป็น สวิงท้ายๆแล้วนะครับผู้ชมที่ปล่อยเองนะครับผู้ชมนะครับ ทีบีขอดูตัวหน่อยแล้วทีบีศาสตร์ผมจะถ่ายรูปนะ เนี่ยนะครับผู้ชมนะครับ ทีบีศาสตร์สวยๆนะ โอเค ครับเนี่ยนะครับผู้ชมนี่คือปล่อยเองนะครับผู้ชมนะครับ คือเขาจะกระโดด น้ำอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่า ออกมามันเย็นนะครับผู้ชมแล้วน้ำผมนี่อุ่นๆนะครับผู้ชมนะครับ น้ำพื้นมันจะอุ่นๆนะครับผู้ชมคือกำๆอยู่ได้นะครับผู้ชมคนละอุณหภูมินี่อยู่ได้นะครับผู้ชมนะครับ ก็ยังตักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมนะครับผมจะใส่200 โลเลยนะครับผู้ชมนะครับ
ของแบบนี้เลยนะ
ให้ผู้ชมดู
ของแบบเมื่อกี้เลย ย้อนไป
ก็ที่เหลือบนรถนะครับผู้ชมผมจะเอาไปให้ลูกค้าเขานะครับผู้ชมนะครับ ประมาณ20โลนะครับ นี่นะครับผู้ชม2ถังนี้ผมเอามาให้ลูกค้านะครับผู้ชมบอกอันนี้บอกลูกค้านะครับผู้ชมนะครับ แกไปตีน้ำแล้วนะครับ ก็บ่อละ10โลนะครับผู้ชมคือ ผมเอาชุดกุ้งแถมมาให้เขานะครับผู้ชมนะครับ นี่นะครับผู้ชมนะครับ ก็บ่อหนึ่ง10โลบ่อหนึ่ง5โลนะครับบ่อละ10โลนะครับผู้ชมนะครับ วัดเสม็ดใต้นะครับผู้ชมก็ไม่ได้ไกลนะครับผู้ชมประมาณกิโลหรือประมาณ800เมตรนะครับผู้ชมนะครับ